มาลุยกันเถอะ
โอ้
เฮ้เรื่องมันชักจะเริ่มน่าสนุกขึ้นมาแล้วสิ
เป็นเสียงเชียร์ให้เขาคนนั้นที่กำลังเหนื่อยค่ะ <laughs> เห็ดชิทาเกะใช้ได้ทุกส่วนเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ฉันหิวแล้ว
ขอทำการประกาศกิจกรรมของชมรมกลับบ้านในวันนี้
เหมือนชมรมเลยเหมือนชมรมเหมือนชมรม
คุณอิซึมิ
แผนที่สมบัติเหรอ
คนที่หาเจอคือผู้ชนะ
สิ่งที่อยากทำเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
มันมีเยอะมากจนฉันเลือกไม่ได้เลยต่างหากล่ะ แต่ว่าถ้าต้องทำทั้งทีก็ต้องเอาที่มันสนุกที่สุดนี่แหละ
City the Animation